The Law of Nature Creating a GoodLife สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมพี่เอกซินแส ห้าจุดศูนย์ นะครับ วันนี้ผมจะนำเอาฮวงจุ้ยดีๆนะครับ มาคุยกันนะครับ มาแบ่งปันเป็นธรรมทานนะครับ ให้กับทุกๆคนนะครับ ได้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิต และแบ่งปันให้กับคนที่เรารักนะครับ เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นจากธรรมชาติรอบตัวเรา วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยที่ส่งผลกับสุขภาพ ที่จะเจาะจงในห้องนอนของเรานะครับ ชีวิตของเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับ แปด ชั่วโมงเราก็ทำงานนะครับ อีก แปด ชั่วโมงเราก็ใช้ชีวิต อิสระนะครับ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน อีก แปด ชั่วโมงเรานอน เราอยู่ในห้องนอน ดังนั้นแล้ว แปด ชั่วโมงในห้องนอนนี่แหละครับ มีผลกับด้านสุขภาพของเราเป็นหลัก ห้องนอนเนี่ยเป็นฮวงจุ้ยที่ส่งผลต่อสุขภาพ คนที่ป่วยหรือไม่สบาย เป็นโรคอะไรก็แล้วแต่สามารถไปหาสาเหตุได้จากห้องนอนของเขา ซึ่งสามารถที่จะบ่งบอกถึงโรคที่เขาเป็นหรือสุขภาพที่เขาเป็นอยู่ได้นะครับ ตามหลักของธรรมชาตินะครับ ย้ำอีกครั้ง ฮวงจุ้ยคือธรรมชาติ เรามนุษย์เป็นแค่เศษส่วนเล็กๆของธรรมชาติทั้งโลก ทั้งจักรวาลทุกสรรพสิ่ง และธรรมชาติทุกอย่างนะครับ เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงเป็นลูกโซ่ ซึ่งกันและกัน มีผลซึ่งกันและกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ทั้งที่รู้และไม่รู้ ทั้งที่เห็นและไม่เห็น ทุกอย่างล้วนแล้วมีผลซึ่งกันและกัน โดยอยู่ภายใต้กฎของพลังงานที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้นะครับฮวงจุ้ยที่ผมจะพูดถึงคือหลอดไฟบนเตียงนอนที่นอนห้องนอนของเราครับ หลอดไฟมีผลต่อสุขภาพอย่างมาก หลอดไฟเปรียบเป็นเปรียบเป็นธาตุไฟมีความรุนแรงเผาไหม้นะครับ ดังนั้นแล้วไฟเผาไหม้ณจุดใด ตรงส่วนใดส่วนนั้นจะถูกทำลาย หลักฮวงจุ้ยหรือหลักของกฎแห่งธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ ห้าม นะครับ ห้ามเลยนะครับ ห้ามไม่ให้หลอดไฟ ดวงไฟ ส่อง ตรง สู่เตียงนอน พูดง่ายๆคือด้านบนเตียงนอน ไม่ว่าส่วนใดของเตียง ห้ามมีหลอดไฟอยู่ด้านบน ไม่ว่าหลอดไฟนั้นจะเป็นแบบไหนก็ตาม เพราะหลอดไฟให้พลังงานความร้อน ส่องลงมายังเตียงนอน ใครที่โดนกระทบพลังงานไฟย่อมโดนทำลาย นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ใครที่มีหลอดไฟหรือดวงไฟอยู่บนเตียงนอน สังเกตนะครับว่าถ้าหลอดไฟตรง กับส่วนไหนของร่างกายที่เมื่อเรานอนแล้วนะครับ ส่วนนั้นของเรา จะเจ็บป่วย จะ มี ผลกระทบด้านสุขภาพ นะครับ และมีผลมากๆเลยนะครับ ในเรื่องการเป็นมะเร็ง การเป็นเนื้องอก นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ใครที่มีหลอดไฟ นะครับ หรือ ดวงไฟอยู่บน ตรงกับเตียงนอน วิธีแก้ ง่ายๆครับ ย้ายหลอดไฟไปอยู่ มุมใดมุมหนึ่งของห้องจะดีที่สุด นะครับ มุมใดมุมหนึ่งของห้องจะดีที่สุด อย่าให้อยู่ตรงกับเตียงโดยเด็ดขาด เคล็ดลับง่ายๆ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆ ไม่ต้องเสียเงินเสียตังค์ เสียแค่อาจจะเสียนิดหน่อยนะครับ ในการการย้ายหลอดไฟถ้ามันตรงกับเตียงนอน แต่ถ้าเราแก้แล้วสุขภาพเราจะดีแน่นอนครับ สุขภาพเรามีค่ามากมายมหาศาลนับประมาณไม่ได้ อย่าให้ ธรรมชาติที่ อยู่ใกล้ตัวเรามาทำลายสุขภาพหรือร่างกายของเรา นะครับ เมื่อรู้แล้วแก้ไขดีที่สุดครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าทุกคนเห็นว่ามีประโยชน์และดี ก็อย่าลืมแชร์นะครับ อย่าลืมแชร์เป็นธรรมทาน การแชร์สิ่งดีๆให้กับผู้อื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นบุญ นะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ ฝากกดกด Subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆ เกี่ยวกับกฎธรรมชาติ การใช้ชีวิตกับธรรมชาติ ทำอย่างไรให้ธรรมชาติ ส่งเสริมชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน สุขภาพ อำนาจบารมี ธรรมชาติช่วยเหลือส่งเสริมเราได้ทั้งนั้นนะครับ และเช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่รู้ กฎของธรรมชาติ เราอาจจะถูกธรรมชาติ บั่นทอนชีวิต ชีวิตเราก็ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแค่นั้นเอง เกิดมาตั้งอยู่และต้องดับไป คืนธาตุดินน้ำลมไฟสู่ธรรมชาติ แล้ววิญญาณของเราก็เวียนว่ายตายเกิด นับชาติไม่ถ้วน อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ใช้กฎเกณฑ์ธรรมชาติหรือหลักฮวงจุ้ย ให้ชีวิตเราดี รู้แล้ว อย่าลืมแก้และแบ่งปัน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สุดท้ายอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับผม พี่เอก ซินแส ห้าจุดศูนย์ นะครับฮวงจุ้ยชีวิต กฎแห่งธรรมชาติ เนรมิตชีวิตที่ดีได้แน่นอน วันนี้สวัสดีครับ